สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุมสุคน ตอนนี้เฮาอยู่กับช่อง PYB Finland Channel <laughs> พี่บอกให้ฟังด้วยพี่น้อง เป็นหยังน้องโกกิเบอรี่คือได้มาโพช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เป็นหยังนะคะ มือนี้มีคำตอบค่ะ แต่ว่ามือนี้เขาสิพามาทั่วบ้านที่อุดรธานีนะคะ พี่น้องสิพามาเบิ่งบ้านเด้อบ้านนี้กำลังสร้างใหม่ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิทุบอีกแล้วสร้างอีกแล้วพี่น้องบ่อึดแต่น่าสิเฮ็ดได้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่สิพาไปเบิ่งเข้ามาค่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราต้องใส่แมสก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยปลอดเชื้อต่างๆ เนาะเด็กหน่อยคุมนี่คือหลายแท้คุณน่ะลูกผู้ใดแน่นี่จำได้ มาค่ะน้ำอ้อย เราจะพาเข้าบ้านเนาะเราปิดประตูหัวก่อน นี่ค่ะคือบรรยากาศของบ้านเด้อเดี๋ยวเพ่นไปให้เบิ่งเด้ออันนี้คือหน้าบ้าน อันนี้คือมุมหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อจะพาไปเบิ่งนะคะ คือวางสิตอนนี้นะคะ คุณพ่อกำลังเฮ็ดสวนหน่อยๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า คุณพ่อกำลังเฮ็ดสวนหน่อยๆสวนยอมยูนะคะ เป็นแบบตกแต่งไปว่ากันไปนะคะ แบบเห็นมันสวยงามนะคะ แต่ว่าตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ล่าสุดเลยนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเรือนรับรอง เรียกว่าเรือนรับรองนะคะ พี่น้องถามมาเฮ็ดมาเพื่อหยังเพราะว่าเรือนรับรองเนี่ยเวลาญาติมาน้องนาริตะมาป้าแจ๋วมาหรือว่าญาติญาติต่างๆ ที่อยู่ยโสธรนะคะพี่น้องหรือว่าผู้ใดก็ตามเวลาที่เพิ่นมาที่อุดรนี่คือว่าอ่าพื้นที่ของเรามันสิคับแคบ พื้นที่ที่ซอยจินตคามบ้านคุณย่านะคะ ที่เลี้ยงพี่บิ๊กมา หรือว่าคุณป้าปูนะคะ ที่ทำช่อง YouTube ที่หลายคนรู้จักตอนนี้ ก็คือว่าบ้านนั่นปกตินี่สิจัดงานตรุษจีนอยู่นั่นนะทุกทุกปี ตั้งแต่เกิดได้ไงมาจำความได้ก็คือจัดอยู่นั่นตลอด แต่ว่าด้วยความที่ว่าพื้นที่มันแคบกับพี่น้องถนนมันแคบรถไปมากกับบ่ได้หลายคันมองใช้ซอยพื้นที่จังซี่นะก็บ่ค่อยแบบบ่ค่อยแบบอเนกประสงค์ปานใดไอ้บิ๊กก็เลยว่าโอเค ปีนี้ขยับขยายน้องน้องนาริตาก็ใหญ่แล้วพ่อยางได้แล้วแม่นบ่ญาติก็หลายขึ้นนะคะพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาก็บ่บ่อยากกันบ่ก็เลยเฮ็ดเรือนรับรองตรงนี้นะคะแต่เป็นสไตล์ modern นิดนึงนะคะพี่น้องเป็นสไตล์แบบสมัยใหม่นะคะตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นสวนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นสวนสไตล์อังกฤษนะคะ ไอ้บิ๊กเล่าว่าเล่าอ่าสั่งมาว่าอยากได้เป็นแบบน้ำพุนะคะ เป็นน้ำพุขึ้นมา แล้วก็จะมีแบบตกแต่งกระถางดอกไม้กระถางโรมันอย่างสิพี่น้องตกแต่งให้มันเป็นสวนยอมแบบสไตล์สวยงาม แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะต้องเสร็จภายในสิ้นเดือน เพราะว่าสิ้นเดือนนี้คือวันตรุษจีนนะคะพี่น้องจะเข้าเบิ่งบรรยากาศเด้อวันตรุษจีนนะพี่น้องเด้อเพิ่นสิมากันก็คือว่าเพิ่นสิมาพักตรงนี้ อาจจะเป็นอ่าญาติญาติผู้ใหญ่ที่เพิ่นมากันนะคะ เพราะว่าญาติเยอะอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นวันรวมญาติเนาะตรุษจีนเนี่ยเราก็ทำมาตั้งแต่แบบจำความได้เลยนะคะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเร็วอีหลีแบบงานนี่แบบเร็วมากๆเลยนะคะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นพื้นที่ข้างใน อันนี้เป็นประตูใช่ไหมคะเนี่ย
ครับครับ
ประตูกระจกกันปะจ๊ะ
ครับผมโทษนะครับ
อืม ประตูกระจกอยู่ด้านนู้นนะคะพี่น้อง เพิ่นเอามาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง เอ่อมาเฮ็ดมือแรกแต่มือใดเนาะจ้ะนี่ <laughs> มันคิด เดี๋ยวมาก่อนจิ มามือแรกแต่จักมือแล้วหนูว่าเร็วอยู่เด้นี่
สามสามมือ
ตอนนี้ปะจ้ะ สามมือแล้วเนาะอุ้ยเร็วมากๆเลยนะพี่น้องเลยแบบตกอกตกใจนะคะ แบบพื้นที่มันก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเร็ว อันนี้เป็นบ้านคุณพ่อนะคะ พี่น้อง โอ้ยอยากสิบอกว่ามันก็เป็นหลายห้องนอนอยู่เด้ถ้าเฮาเบิ่งคักๆเนาะแบบ มันกว้างอยู่เด้ อันนี้พื้นที่ตรงนี้จักอันเท่าใดนะจ๊ะนี่ที่ตรงนี้อะจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันหรอก
ไม่รู้เหมือนกัน
จะกี่ตารางเมตรไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เนี่ยแหละ
แต่ว่าอันนี้ อันนี้จะเซ็ตภายในจักมือจ้ะนี่ แบบแบบเสร็จจริง
ก็ใกล้จะสิ้นเดือนนั่นแหละสิ้นเดือน
ๆก็สิ้นเดือนพอดีใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ สิ้นเดือนพอดี สิ้นเดือนก็จะเสร็จพอดีเป็นรูปเป็นร่างพอดีนะคะพี่น้อง ก็น่าจะพอดี ท่านการ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุในการแบบก่อสร้างนะคะพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ปันนี้มันบอ เพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำอีกเด้เพราะว่าด้วยความที่ว่าบ้านเฮาน่ะพี่น้องห้องน้ำของเพิ่นมันมีมันมีอ่าบ่หลายมันมีห้องเดียวนะคะ ก็เลยอยากสิบอกว่า เพิ่นเฮ็ดข้างหลังเพิ่มอีกสองห้องนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวพาไปดูนะคะพี่น้องเป็นโล่งรถเก็บอ่าบรรยากาศต่างๆนะคะสร้างเพิ่นมาแต่เสาร์คู่มือเลยค่ะ มาเช้ากลับเย็นทุกวันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ อาเซ่ฮัลโหลคุณพ่อก่อน สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อได้ยินข่าวว่าปีนี้จะจัดตรุษจีนอยู่นี่
ครับ เออก็ตัดจุดเจนนี่นี่เพราะว่าอยู่นั่นมันแคบแล้วก็ มันจะได้บ่ได้ไปรบกวนคุณยายเพราะว่ามันจะได้เตรียมอยู่นี่เลย
แมนเพราะว่าพื้นที่จังสันมันหลายเนาะแบบเฮ็ดหยังก็สบายดี
อืมเพราะว่าญี่ปุ่นมัน มันอาจจะสุ่มเสี่ยงกับโควิดสุ่มเสี่ยงกับโควิดไปแล้วก็
คุณย่าก็ป่วยติดเตียงนะคะพี่น้องต้องเข้าใจว่ามันระบาดหนักเนาะหลายๆอย่างเฮาก็เฮ็ดตามอัตภาพเฮานั่นแหละพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ยิ่งใหญ่เนาะเฮาก็เฮ็ดคือจังทุกปีที่เคยเฮ็ดมาก็ง่ายๆนะคะพ่อก็พาเฮ็ดตลอดนะแต่ว่าบัดนี้ก็
อืม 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 ก็เป็นธรรมเนียมประเพณี
ก็บัดนี้ก็สิว่าพื้นที่มันน้อยแล้วก็เฮียนเนาะก็สิเฮ็ดขยายเพิ่มออกมาอย่างที่เห็นแหละพี่น้องบัดนี้ไอ้บิ๊กก็เฮ็ดห้องน้ำเพิ่มเด้มาเบิ่งนี่นะคะ
อืม
ก็คือบรรยากาศ บรรยากาศบ่ได้คืออยากจะบอกว่าหลังนี่นะมันเป็นพื้นที่อ่าของโรงเรียนมัธยมนะคะพี่น้อง เป็นพื้นที่ของโรงเรียนมัธยมอ่ะสิริวัณวลีหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่อ่ะของรัฐของอย่างของหลวงสินะแบบว่าเฮากะ เป็นป้าเป็นหยังสิเฮาก็เรียกอ้อมหัวขึ้นสูงนะด้วยความที่ว่าไอ้บีก็เป็นคนย่านเนาะเพิ่นก็ย่านนั่นย่านนี่เพิ่นก็ย่านเฮานั่นหั่นล่ะเพราะว่าเฮาเป็นคนอยู่เพิ่นบ่ได้อยู่ดอกนะคะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างมาก็ให้เฮาได้อยู่นี่ล่ะห้องน้ำสองห้อง ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าข้างในมีห้องเดียวเนาะพี่น้องคือจังว่าล่ะมันก็เฮ็ดไปตรงนี้ก็จะได้สะดวกสบายขึ้นส่วนว่ามีงานมีอย่างมากแบบฉุกเฉินในอนาคต ก็อาจจะได้ใช้สอยตรงนี้นะคะ พื้นที่ area ตรงนี้ก็เยอะมากๆ ทางนั้นก็คือบ้านน้องน้ำตาล นะคะ บ้านน้องน้ำตาลเพิ่นเด้อพุ่นนะอันนั้นจะเป็นซุ้มที่พ่อน้องน้ำตาลเพิ่นเฮ็ดเอ่อเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมเวียกของเพิ่นในแต่ละมื้อนะคะพี่น้องไปพาไปเบิ่ง ว่า ทุกอย่างเสร็จเร็วภายในสองอาทิตย์ PYB Finland สามารถเสกบันดาลได้นะคะพี่น้องอยากจะบอกว่า สุดยอดอีหลีเกินจริงมากๆเลยว่า คือตรุษจีนในวันที่สามสิบเอ็ดแต่ว่าไอ้บิ๊กอ่ะเราบอกว่าทุกอย่างต้องเรียบร้อย confirm เสร็จเดี๋ยวโกกี้นะถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วมาพี่น้องก็จะพาไปสวนได้บัดนี้ ไปที่สุร้านสวน ก็คือว่าเราก็ต้องไปตกลงกับเขาว่าจะเอาน้ำพุประมาณไหน เขาก็บอกว่าพร้อมติดตั้งแล้วก็อ่าระบบปั๊มน้ำอะไรอย่างนี้เขาติดตั้งให้ฟรีหมดรวมทุกอย่างนะ แต่ว่าเขาต้องไปเลือกแบบแล้วก็เลือกลายสไตล์ แต่ว่าการจัดก็ต้องคุณพ่อนั่นแหละเป็นคนดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะจัดตรงไหนอะไรยังไงให้มันสวยงามนะคะ แต่ว่ากะเป็นเบื้องต้น เพราะว่าเพิ่นอยากมีสวนถ่ายรูปประสานเพราะว่าบ้านที่เสร็จเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ modern เป็นแบบสมัยใหม่จริงๆนะก็เลยอยากให้มีสวนไว้ถ่ายรูป นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านกับน้องสองคนก็เหงาเหงาค่ะ นับมือถอยหลังถาว่าโอ๊ยมือใดอายสิมามือใดเอื้อยสิมามือใดหลานสิมามือใดแบบญาติญาติทุกคนสิมาคือแบบโกกีอะดีใจทุกครั้งเลยพี่น้องที่แบบหัวญาติสิมาแบบอุ้ยตายแล้วฉันดีใจเพราะว่าทุกครั้งที่ญาติมานี่บ้านมันสิแบบมีความแบบแตกโขบโขบพี่น้องก็จะว่า <laughs> คือคล้ายๆว่ามันสิมีหมู่เว้ามวนมีแบบหมู่กินข้าวมีนั่นมีเนี่ยอยู่กับน้องสองคนหรือว่าอยู่กับพ่อสิบางที่มันก็เหงาเนาะบางที่แบบว่า กินข้าวบ่แซ่บพี่น้องต้องหาหนังเบิ่งหา YouTube เบิ่งหาหยังสิเบิ่งเพราะว่า แบบเฮาเหงาบอกง่ายคือบ้านมันเงียบบ้านมันเหงา แต่ด้วยความที่ว่าเออญาติญาติญาติมากันเยอะๆเสร็จพี่น้องกินข้าวนี่กินข้าวนำกันนี่แซ่บพี่น้องตุ่มโฮมกันนี่แซ่บแซ่บกินข้าวกับญาตินี่แซ่บอีหลีแล้วก็เวลาอ้ายเพิ่นมาจั่งซี้ก็แบบเพิ่นก็สิมาบอกให้เราฟังว่าอุ๊ยที่จะทำนี่ไปทำทำนั่นทำนี่อีกจั่งซี้นะมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราผลักดันเจ้าของว่าเอออุ๊ยอ้ายเราเพิ่นนี่แบบพยายามผลักดันทุกอย่างปูทางน้องๆทุกคน ทุกอย่างแม้กระทั่งว่าตรุษจีนนี่พี่น้องปกตินี่อยากสิบอกว่าตะกี้ก็เป็นย่าล่ะเฮ็ดพี่น้องย่าเนี่ยคือคนที่เลี้ยงไอ้บิ๊กมาเนาะเพิ่นเป็นคนเฮ็ดมาตลอดแต่ด้วยความที่ว่าแกก็เป็นคนป่วยติดเตียงแล้ว ปีนี้พี่บิ๊กก็เลยอาจจะเป็นแบบเป็นพองานบอกยังไงพี่น้องคือว่าแบบอาจจะได้แบบว่าสถานที่ตรงนี้ในการแบบอ่าร่วมญาติญาติกันนะคะญาติเฮานี่ก็พูดถึงว่าก็บ่ได้หลายปานนั้นดอก แต่ว่าพูดถึงว่าก็ก็มีนะคะก็เอิ้นร่วมกันมามันเป็นมันเป็นธรรมเนียมตลอดนะคะ พี่น้อง คือว่าตะกี้เนาะญาติญาติของคุณย่าเนี่ยเพิ่นก็สิมาไม่ว่าจะเป็นจากกรุงเทพจากต่างจังหวัดพี่น้องมันสิมาร่วมกัน แต่ว่าปีนี้ก็โควิดก็จังว่าแหละพี่น้องอาจจะบ่ได้ร่วมกันคือจังที่เห็นตอนที่ผ่านมาแต่ว่าฝั่งไอ้บิ๊กก็สิมาได้อยู่นะคะโกกีก็นำออยกับคุณพ่อก็สิจัดเตรียมสถานที่แล้วพี่น้องจัดเตรียมดูแลไปเรื่อยๆ จนกว่าสิฮอดมื้องานนะคะถ้าคิดไปบางกี่คนบอกว่าอุ้ยต้นคริสต์มาสมันน่ะต้องเก็บแล้วนะหนูก็เก็บเด้อ่าอ่านคอมเมนต์พี่พี่พี่เราก็บอกมาว่าเออเราต้องเก็บเราต้องอะไรเฮากับเก็บเบิดแล้ว สวัสดีปีใหม่ยังสิเฮากับเก็บกับเมียนเบิดนะคะพี่น้องด้วยความที่ว่าทุกๆอย่างนะคะเฮาก็อยากให้มันเรียบร้อยก่อนมื้องาน เพิ่นมาเฮาก็อยากให้เพิ่นได้ได้ดีใจได้สบายใจว่าเอออย่างหน่อยน้องที่มาอยู่ฝ่ายตรงนี้ก็ฮู้จักว่าเป็นการเป็นงานให้ได้อยู่สินะบ่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ ในการที่ว่ามาดูแลให้อ้ายตรงนี้นะคะก็ดีได้พี่น้องรู้สึกว่าเออว่าถ้าก็สิแบบดูไม่หยังขึ้นเพราะว่าตอนแรกที่มาทำแรกๆเลยอะแต่สิบอกว่ามันเป็นมันเป็นขี้ตมแบบ เป็นแบบขี้ตมเลยอะพี่น้องนึกออกบ่เพราะว่าตอนนั้นน่ะหน้าฝนตอนบ้านบ่ได้แล้วนะฝนตกบักคักนะคะก็เห็นมาเรื่อยๆแล้วมันก็เฮ็ดมาเรื่อยๆตอนเนี้ยก็เป็นรูปเป็นร่างเรื่อยๆนะคะ ก็ ดีใจกับพี่ชายนะคะ ที่แบบ อ่า เพิ่นมาหอทุกมือดีใดนะคะกะดีใจหลายๆดีใจน้ำมันให้นะคะ พี่น้องเข้ากับต้องอ่ะอยากจะบอกว่าที่ไม่อยู่หม่องนอนหม่องทุกมือดีใดก็ย้อนอายด้วยพี่น้อง มีสองทางทำมาหากินหรือว่าอย่างต่างๆก็ย้อนอายนะคะ ปีนี้ก็ตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะที่จะถึงเร็วนี้นะคะ ฝากพี่น้องรอติดตามรอรับชมว่าทุกๆอย่างถ้าเสร็จแล้วแล้วก็วันนั้นวันนั้นนะคะน้องนาริตะสิมะยางหลินหรือว่าญาติญาติญาติทุกคนมาร่วมกันมาไหว้ตรุษจีน บรรยากาศจะอบอุ่นแค่ไหนเป็นยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ วันนี้โกกิเบอรี่หรือว่าช่อง PYB Finland Channel นะคะ พี่น้องต้องขอลาไปก่อนด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอกัน อี พี หน้า อี พี นี้บ๊ายบายจ้า